สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 เต็นท์รถที่คัดสรรรถดีๆ รถที่มีคุณภาพมาให้คุณดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์จะมารีวิวในส่วนของตัวรถเก๋งที่น่าใช้นะคะ ในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของความปลอดภัยก็ค่อนข้างที่จะให้มาครบนะคะสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6G รถเป็นปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้ราคาถูกมากอยู่แค่ 397,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจาก Perfectcar ของเราอีกสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะรู้ว่าส่วนลดมีเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเบียร์จะเฉลยให้ที่ท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวเนี่ยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเวลาที่เราเอารถดีๆเข้ามาให้ดูนะคะ วันนี้มาดูในส่วนของตัว TOYOTA ALTIS คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 125 แรงม้าเลยสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light ที่เป็น LED นะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจังหน้าออกแบบมาให้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้าดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูเรียบหรูนะคะ แล้วก็น่าใช้มากๆเลย ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพรถเนี่ยค่อนข้างที่จะดู perfect มากๆนะคะ ไม่มีในส่วนของตัวริ้วรอยลักยิ้มหรือว่าสะเก็ดหินใดๆนะคะสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวค่ะสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวขอบประตูคิ้วขอบประตูเป็นโครเมียมมาให้นะคะ ระบบป้องกันการโจรกรรม TDS ถูกใส่เข้ามาให้สำหรับในส่วนของตัว TOYOTA ALTIS คันนี้ค่ะ มือเปิดประตู เสริมในเรื่องของความหรูหราให้ด้วยแถบโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 บานเลย ระบบช่วงล่างตัวนี้นะคะ เป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อมาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบเสริมแรงเบรก BA นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก EBD ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังของตัว TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ไฟท้ายออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ โค้งรับกับในส่วนของตัวสรีระด้านท้ายของตัวรถค่อนข้างที่จะดูสวยงามอย่างทีเดียวเลย แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวคิ้วท้ายโครเมียมมาให้แบบนี้เสริมในเรื่องของการมองเห็นเวลากลางค่ำกลางคืนนะคะทำให้เพื่อนร่วมถนนเนี่ยเห็นรถเราได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ โลโก้ของตัว Corolla Altis มาให้ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะคะ รถเป็นตัว G ด้านล่างมีไฟตัดหมอกหลังให้ค่ะ ระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้ แล้วก็พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยเช่นกันสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารว่าเขาจะให้ออปชันอะไรเพิ่มเติมมาบ้างค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ตัดกับสีดำ เสริมในเรื่องของความหรูหรามาให้ด้วยแถบโครเมียมนะคะ ทั้งในส่วนของตัวคอนโซลหน้าแล้วก็แผงประตูนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอวิทยุนะคะ รองรับในส่วนของ FM AM นะคะสำหรับคันนี้ CD ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว แอร์มีตัวปรับอุณหภูมิให้ตัวปรับแรงลมให้นะคะ ระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังให้พร้อมด้วยระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถค่ะ ระบบเกียร์เป็น CVT นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตให้สามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่องต่อไฟ 12 โวลต์มีให้ 1 ช่องที่ตัวแผงคอนโซลนะคะ ตัวช่องวางแก้ว เสริมในเรื่องของความหรูหรามาให้ด้วยการตัดแถบโครเมียมมาให้นะคะ เบรกมือให้มาเป็นเดิมๆ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสบายตาแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวผู้โดยสารตอนหลังติดตั้งระบบ ISOFIX มาให้สามารถยึดกับคาร์ซีทได้ด้วยนะคะสำหรับตัว TOYOTA ALTIS ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้หุ้มหนังมาให้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านตัดแถบโครเมียมมาให้เสริมในเรื่องของความหรูหราค่ะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยด้านซ้ายมีปุ่มควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ลดเสียงเร่งเสียงพร้อมด้วยเปลี่ยนโหมดต่างๆ บนหน้าจอวิทยุนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกเนี่ยขึ้นลงแบบไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่จะเป็นวันทัชเฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ ตัวแผงประตูฝั่งคนขับก็จะมีปุ่มล็อกกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบพับเก็บได้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็มีการปรับระดับได้นะคะ สูงต่ำได้ ตัวระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงเวลาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเปิดปิดได้แบบธรรมดานะคะ ยังไม่มีออโต้มาให้นะสำหรับคันนี้ ในส่วนของกระจกมองหลังค่ะ สามารถตัดลดแสงเองได้แบบแมนนวลนะคะ รุ่นนี้ ตัวไฟต่างๆยังใช้งานได้ทุกจุดนะคะ ไม่มีตัวไหนที่ชำรุดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดมีกระจกมาให้ด้วยค่ะ มีมาให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ ออกแบบห้องโดยสารมาให้ค่อนข้างที่จะดูกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายน่าใช้มากๆเลยสำหรับในส่วนของตัว TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่บอกได้เลยว่าสภาพรถเนี่ยคุ้มค่ากับราคาที่ขายมากๆเลย ราคาอยู่แค่ 397,000 บาทเท่านั้นเอง แต่เฟิร์มให้ว่าสภาพภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยใหม่เอี่ยมแล้วก็กิ๊กมากๆเลยสำหรับใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 2016 นะ สภาพเฟิร์มให้ 100% มากๆเลย ไม่มีตัวไหนที่ชำรุดเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเบียร์จะพาเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องต่อค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของตัว TOYOTA ALTIS นะคะ ย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะ รถเป็นเครื่องยนต์ 1.6 เป็นตัว G กำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ 125 แรงม้านะคะสำหรับรุ่นนี้ สภาพโดยรวมโครงสร้างหลักตัวนี้มาจากโรงงานทุกอย่างนะคะ รอยมาร์กสีจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ สภาพสมบูรณ์แบบมากๆ รวมไปถึงในส่วนของตัวเบ้าโช้คก็ยังไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว สภาพสมบูรณ์มาก ตัวโครงสร้างหลักนะคะ ตัวคานหน้ายังมาจากโรงงานน็อตฝากระโปรงด้านในไม่เคยโดนถอด ไม่เคยโดนขยับใดๆมานะคะ เหลี่ยมน็อตยังไม่ลบนะสำหรับตัวนี้ รวมไปถึงในส่วนของด้านบนค่ะฉนวนกันความร้อนยังด้านบนยังไม่มีรอยฉีกขาด หรือว่าชำรุดสภาพค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้100%มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกด้านบนตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะ ยังสมบูรณ์แบบมากๆเลย แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดี แล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องยนต์ ไม่มีชำรุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มแน่นอนนะคะ ใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะ เพราะว่าตัวรถเนี่ย confirm ให้เลยว่าไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยมีใบ warranty ให้นะคะสำหรับชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้กับกอไม้เราไม่เอามาขายนะคะ แล้วก็มีใบสคบคุ้มครองให้กับลูกค้าวันรับรถด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ราคาแล้วก็โปรโมชั่นส่วนลดกันเลยค่ะ มาสรุปราคาของตัว TOYOTA ALTIS เครื่องยนต์ 1.6G คันนี้กันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2016 ค่ะ ราคาอยู่แค่ 397,000 บาทค่ะ ยังไม่รวมส่วนลดโปรโมชั่นจาก Perfectcar ของเราอีกนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องทางออนไลน์ของเราอยู่นะคะ จองเท่าไหร่คุณรับส่วนลดไปเลยค่ะ 10 เท่าสูงสุดคันนี้เราเปิดจองถึง 2,000 บาท ลูกค้ารับส่วนลดอีก 20,000 บาทจาก Perfectcar ของเราทันทีค่ะ และที่สำคัญออกรถเริ่มต้นโปรโมชั่นแค่100เดียวค่ะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ ใช้ได้ทั่วประเทศนะบริการนี้แล้วก็มีรับประกันให้อีกค่ะ สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร วันรับรถเรายังมีในส่วนของ บริการล้างขัดเคลือบสีตรวจเช็ครถ 29 รายการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ใหม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญใครที่กำลังรับชมคลิปเราอยู่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดค่ะ เวลาที่เราเอารถสวยๆ รถดีๆเข้ามาให้ดูค่ะ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะคะ เดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาน 87 หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่าง ใครไม่อยากโทรสแกน QR code ขึ้นไลน์ทันทีนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมงานเรามาได้ค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆ แล้วก็ Perfectcar ค่ะ สวัสดีค่ะ